เอด้าค่ะ นี่โหข้างหลังอะไรเนี่ย นี่คือ ผลไม้ฝรั่ง ที่เราซื้อมาเป็นขวด เป็นอาหารเด็ก ตอนนี้ก็ จะให้น้องเอด้ากิน น้องเอด้า กินทุกอย่าง ผู้กินทุกอย่าง ผู้กินทุกอย่าง อันนี้ไม่ต้องกินหรอก อันนี้ไม่ต้องกิน เริ่มกินหลายครั้งแล้วก็เริ่มให้ในปริมาณที่ เยอะขึ้น จาก1ช้อนชาเป็น2ช้อนชาเป็น3ช้อนชา เป็นแบบผลไม้สุก บดละเอียด ปั่นละเอียด แต่อันนี้ซื้อมานะ มันอยู่ในกระปุกเป็นอาหารเด็ก ผลไม้นี้กินน่าจะแบบว่าช่วยระบายช่วยขับถ่าย แล้วก็กินสลับไปมา บางวันก็กินเป็นข้าวบด บางวันก็กินเป็นผลไม้ ก็เป็นแครอท อันนี้เราก็ผสมวิตามินดีเข้าไปด้วย วิตามินดีมันเป็น หยดน้ำมันนะ เป็นน้ำมัน เป็นวิตามินดีที่ แบบว่า ไว้กิน ไม่ได้เป็นเม็ด เป็นยาน้ำ เป็นวิตามินแบบน้ำ อร่อยอะคะ อร่อยมันก็หวานหวานนะผลไม้สุก ผลไม้สุก น้องเอด้ามือไม่ต้องหรอก มือไม่ต้อง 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 พี่ภาวินอึแตกอยู่ค่ะ อึแตกตอน สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้เอด้ากินตอน สองทุ่มครึ่ง นะ นี่กินช่วงเย็นๆ อ้าว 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 เอ้ย อันนั้นมันกินไม่ได้ลูก อันนั้นกินไม่ได้ลูก มีมือเดียว หม่าม้ามีมือเดียว มือหนึ่งถือกล้องอยู่ น้องเอด้าอยู่นี่อาหารหนูอยู่นี่อยู่ที่มาม่านี่ต้องมองมาม่า ต้องมองมาม่าอาหารหนูอยู่ที่มาม่าลูก อาหารหนูอยู่ที่มาม่าค่ะ น้องเอด้า
ข้างนี้ก่อน ข้างขวาก่อนทุกครั้งจำไว้ ข้างขวา
นี่ทางนี้ทางนี้ อืม อือหือ อร่อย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  อร่อยอร่อยเหรอคะ อร่อยอร่อยอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งกวนค่ะ ให้น้องกินก่อนค่ะอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวนอย่าเพิ่งกวน
กินไม่ได้
กินไม่ได้อันนี้พาวินกินไม่ได้หรอกอันนี้อาหารของน้องเละตุ้มเป๊ะเลย
โอ้โหดูเขากินดูเขากิน
อันนี้อาหารน้อง
อื้อหือกินอร่อยอร่อย
ของน้องพาวินไปกินนมเชคเชคไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กินไม่ได้ ให้วินไปกินนมเชคเชคไปลูกไป
อื้อหือ อร่อยลูก อร่อย โอ้โหปากยืดปากยาว ตัวสั่น ตัวสั่น
พี่ภาวินโทรศัพท์หน่อย
อื้อหือ
โทรศัพท์หน่อย
อ้าวกินเข้าไป
ตีตูดเหรอ ตีตูดวางตีตูด ไม่ต้องหันลูกต้องหันตามพี่วินน่ะติดพี่วินมากเลยหันตามพี่วินตลอดเวลา
อื้อหือ
เปิดอันนี้อะไร ตีตูด
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะลูก
นี่อะไร
อันนี้ต่างหากอื้อหือ
ใคร Vem där?
อื้อหื
En tiger.
อ วินน้ำป้อนน้องไหมลูกป้อนน้องไหม มาป้อนน้องมามาป้อนน้องมา มาเร็วมาจับช้อนป้อนน้องหน่อย มาป้อนน้องหน่อย จับ ป้อน ใส่ปาก ใส่ปากน้องสิ พี่วินป้อน ป้อนหน่อย
มอง ติดพี่ภาวินชอบมองตามพี่ภาวินตลอดอ่ะพี่วินมาอ่านหนังสือต่อ ครอกโคไดอะเนี่ยติ๊ดติ๊ด
อืม
อ๋อป่ะเนี่ย ติ๊ดติ๊ด
อือหื ออร่อย
กรูดากรูดาหรืออะไรกรูดาติ๊ดติ๊ด ครอกโคดิล เฮ้ดู
เอด้าเล่นป่ะ
มือเปื้อนหมดแล้วเดี๋ยวมาเช็ดมือน้องก่อน
อืม
น้องกันไอ้เปื้อนอันนี้ น้องเอด้ามันเปื้อนหมดแล้วลูก อ่ะรู้แล้วรู้แล้วอย่าจิ้มน้องอย่าจิ้มหน้าน้อง อ่ะพี่พวินฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลก่อนฮัลโหลฮัลโหล
มองพี่ประวินมองพี่ประวิน
พี่วินจะทำอะไร
อ่ะป้อนน้องอ่ะป้อนน้องโอเคอ่ะป้อนน้อง
งานหมดแล้วเลย
ป้อนเหรอ ป้อน ป้อนน้องโอเคบรอ ป้อนน้อง ให้น้องกินนะป้อนน้องกิน น้องกินหนูป้อนใส่ปาก ป้อนใส่ปากน้องเหรอ ป้อนใส่ปากน้อง อือหือลุกติ๊ก วินลุกติ๊ก อ่ะ ป้อนใส่ปากน้อง อือหือ อือหือ อร่อยจริงๆ
อืม
อืมเลยเลย
เสียงเลย
รอป่ะ อืม
เอด้า เอด้าหิวจัด เอด้าหนูไม่ต้องหิวหนูไม่ต้องกินอะไรขนาดนั้นค่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวกินนม พอนิดเดียวพอ
อื
ช้อนหน่อย
ม
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย พอแล้วนะโอเค
อืมอีกนิดนึง แล้วเข้าปากเลยพวินนะเข้าปากน้อง
มามองไม่เห็นน้องแล้ว
อืมเอา
พี่วินพอยังเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อยู่นี่
โอ้ยวุ่นวาย
พอปล่อยมือก่อน
อ่ะพอแล้วน้องกินหมดละอ่ะพี่วินนั่ง หมดแล้วลูก พอแล้วกินเยอะแล้ว
อือหืออร่อย
พอแล้วน้องเอด้าพอแล้วลูก
อือหือหิวจัด อยากกินจัดเลยเหรอลูกฮะ ฮะอือหือ
พอได้ใช้ปาก
อือหือหิวจัดหิวจัด พอแล้วลูกหมดแล้ว อยากกินต่อเหรอ โอ้โกรธโกรธโกรธ
กินนมลูกกินนมกินนม
โกรธ โกรธ โกรธ
พอแล้วเอด้าไม่มีแล้วค่ะ
หมดหมดแล้วค่ะ
น้องเอด้าหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะคุณ หมดแล้วค่ะคุณ
หมดแล้วลูกหมดแล้ว ภาวินไม่ต้องแย่งแล้ว
มันหมดแล้วค่ะคุณ โอ้อยากกินอยากกินอีก โอ้อยากกินอีกโอ้เศร้าเศร้า
พอแล้วลูก เราให้แค่ชิมชิมพอ
อืม
นี่ก็เยอะแล้ว
อื มอยากกินอีกอ่ะ
พอแล้วเนาะเดี๋ยวกินนมนะคะอ่ะอุ้มกินนมหิวแล้วกินนมต่อเมื่อกี้กินนมนิดเดียว
ไปกินนมไป
โอเคค่ะ bye bye ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ ราตรีสวัสดิ์ไม่เอาแล้วนะราตรีสวัสดิ์ เอาไม่ร้องลูกไม่ร้องเดี๋ยวกินนมเดี๋ยวกินนม
อุ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
bye bye น่าสงสารน่าสงสารไปละโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะดูน้องร้องกัน